สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการถ่ายโอนพลังงานความร้อน การถ่ายโอนพลังงานความร้อน หนึ่ง การพาความร้อน สอง การนำความร้อน สาม การแผ่รังสีความร้อน การพาความร้อน การพาความร้อนเป็นการถ่ายโอนความร้อน โดยวัตถุหรือตัวกลางที่ได้รับความร้อนจะเคลื่อนที่พาความร้อนจากบริเวณที่มีอุณหภูมิสูง ไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า เช่น การที่เราเอามือไปอังเหนือเปลวไฟ แล้วรู้สึกร้อน ทั้งๆที่เราอังห่างจากเปลวไฟแล้วนั้น เป็นเพราะอากาศเป็นตัวพาความร้อนจากเปลวไฟมาสู่มือเรา การนำความร้อน การนำความร้อนเป็นการถ่ายโอนความร้อน โดยความร้อนเคลื่อนที่ผ่านเนื้อวัตถุจากตำแหน่งที่มีอุณหภูมิสูงกว่าไปยังตำแหน่งที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า ทั้งนี้วัตถุที่เป็นตัวกลางไม่ได้เคลื่อนที่ไปกับความร้อนด้วย การแผ่รังสีความร้อน การแผ่รังสีความร้อนเป็นการถ่ายเทความร้อนออกรอบทุกทิศทุกทาง โดยไม่ต้องอาศัยตัวกลางในการส่งถ่ายพลังงาน รังสีสามารถถ่ายเทความร้อนผ่านสุญญากาศได้ วัตถุทุกชนิดที่มีอุณหภูมิสูงกว่าลบสองร้อยเจ็ดสิบองศา ย่อมมีการแผ่รังสี เช่น การตากปลาแห้ง ตากเสื้อผ้ากลางแจ้ง การดูดกลืนความร้อนของวัตถุ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสีของวัตถุ ผิวของวัตถุ นักเรียนสามารถกลับไปทบทวนบทเรียนได้อีกครั้ง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ